สวัสดีครับ ให้มันผอมที่รุ่นเรา วันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า โอ้ตกใจเลยพอดีมานั่งเปิดดูคอนเทนต์ เดิมๆ โอ้ นี่เราหายไปสี่วันเลยเหรอเนี่ย ทีแรกก็ตอนแรกวันสองวันก็ว่าจะมานะครับ แล้วก็อ่ะเลื่อนอีกวันหนึ่งอ่ะพอเลื่อนไปเลื่อนมากลายเป็นสี่วันเลยนะครับ ก็ จริงๆช่วงนี้ก็ ค่อนข้างเหมือนเดิมนะครับ อ่าไม่ได้กินทุเรียนเลยนะครับ แล้วก็มีวันแรกคือวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ยี่สิบหก พฤษภาเป็นวันอาทิตย์นะครับ วันนั้นก็กิน กินคุกกี้ที่เหลือไปคุกกี้ก็ประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย กิโลแคลนะครับ มีวันนั้นที่กินที่กินเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็จันทร์อังคารพุธ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า นี่ก็กินน้อยตามปกตินะครับ โอเค ก็จริงๆพอผ่านมาหลายวันเนี่ยแล้วเราไม่ได้สรุปแต่ละวันเนี่ย จริงๆแต่ละวันเนี่ยเรานั่งสรุปอยู่นะ แล้วก็ ว่าจะอัดจะอัดแล้วก็ไม่ได้อัดแล้วก็ลืมไปเลยครับ แบบว่าพอไม่ได้ทำเป็นรูทีนแล้วมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะอาจจะต้องพยายามปรับให้มัน ให้มัน เข้ามาที่รูทีนนะครับ คือทำเป็น daily น่า น่า น่าจะดีกว่านะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงนะครับ ก็ไม่ได้กินทุเรียนแล้วก็ ขนมเนี่ยขนมก็มีกินคุกกี้ไปวันแรกวันเดียวนะครับ ขนมเรามีกินเพิ่มมีกินกล้วยอบแห้งอ่ะ ของส่วนมื้อหลักเนี่ยมื้อหลักเรากินตัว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 แกงเผ็ดตัวแกงเผ็ดเป็นตัวไข่ไข่ต้มที่เหลืออยู่นะครับ ไข่ต้มก็จริงๆมัน มีอยู่ประมาณสิบกว่าฟองนะครับ มันเสียไปถุงนึงเพราะว่าต้มไว้นานแล้วไม่ได้กินอีกอีกถุงนึงก็ยังกินได้อยู่นะครับ ที่ต้มไว้ก็เอามาแกะกินประมาณประมาณ เจ็ดแปด ฟองนี่แหละ เจ็ดแปด ฟองก็ทยอยทยอยกินไปนะครับ ก็มีไข่ต้มแล้วก็มีแกงเผ็ดแกงเผ็ดก็เอ่อใส่มะเขือกับใส่ หมูสันนอกเหมือนเดิมนะครับ ที่ที่ ที่เราแช่ฟรีซไว้นะครับ ก็ โอเค ขนมก็จะมีกล้วยอบแห้ง แล้วก็มีเม็ดขนุนเม็ดขนุนนี่เป็น อันนี้คือสิ่งที่เราอยากกินมาตั้งแต่เดือนสองเดือนที่แล้วแหละ นะครับเพิ่งจะได้กินเนี่ยเพราะว่าหายายไม่เจอ เจอยายคนขาย ตอนแรกที่เจอเนี่ยยายบอกว่า อ๋อเพิ่งมีประมาณ หกเจ็ด เม็ดเอง เดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาเอา พอตอนเย็นอะไปถึงประมาณทุ่มสองทุ่มมั้ง หายายไม่เจอยายได้เลิกขายแล้วนะครับ โอเคก็ต้องไปเร็วกว่านั้นนะครับในที่สุดก็ได้เจออ่ะได้เจอจนได้ ได้เจอนะครับ ก็เอามาต้มกินเรียบร้อยอ่าอร่อยเลยทีเดียวนะครับ ก็กินไปประมาณสาม สามชุดได้นะครับสามชุดได้ก็ต้มไปประมาณ ก็น่ายายไม่ได้คิดตังค์ด้วยนะครับอ่ะ โอเค เดี๋ยวสรุปวันนิดนึง วันที่ ยี่สิบหกวันอาทิตย์เนื่องจากเรากินคุกกี้ไปนะครับ ประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย กิโลแคลนอกนั้นของกินก็อื่นก็กินตามปกตินะครับ ก็วันนี้ตีไปสัก หนึ่งพันแปดร้อย นะ หนึ่งพันแปดร้อยถึงสองพัน ตีไป สองพัน เลยก็ได้เผื่อๆไว้นะครับนะวันนี้ก็ สองพัน กิโลแคลนะครับ ส่วนวันจันทร์วันจันทร์เนี่ยเรากินไม่เยอะวันจันทร์เรากินน้ำนมข้าวโพดนะครับ แล้วก็กินพวกอ่ามันมีตัวแซนด์วิชอะไร แซนด์วิชไส้กรอกชีสมั้งที่เหลืออยู่นะครับ ก็มากินวันนี้ด้วย อันนั้นก็ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลแคลนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบ ผมนอนข้าวโพดร้อยสิบก็เป็นสามร้อยแปดสิบอ่ะตอนนั้นก็กินอาหารตามปกตินะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ตีสักไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ วันนี้อ่ะวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ วันอังคารที่ ยี่สิบแปด วันอังคารที่ ยี่สิบแปด เนี่ย วันนี้น่าจะกินกล้วยอบแห้งด้วย เพราะเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า คือที่ผ่านมา เมื่อคืนที่ผ่านมานี่น่าจะไม่ใช่ อ๋อ ผมลืมบอกไปตอนที่อัดนี่คือวันที่ สามสิบ นะครับ เวลา ตีสี่สิบเอ็ดนาทีอ่า ช่วงนี้ ช่วงนี้การนอนไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเลย แบบว่าพอ หัวค่ำเลยครับ มันชอบง่วง หัวค่ำเนี่ยจะง่วงมากเลยนะครับ แล้วก็ พยายามฝืนไม่นอนนะ ฝืนไม่นอนนี่คือแบบลอง ลอง ลองมาหลายท่าแล้ว คือปกติ คือปกติถ้านั่งเนี่ยมันต้องเปิดทำงาน แต่ว่าอ่ะ ลองเปลี่ยนเป็น หัวค่ำเนี่ยครับ ทุ่มหนึ่งสองทุ่มยันสี่ทุ่มเนี่ย เปิดนั่งดู YouTube นั่งดูหนังเล่นอย่างเดียวเลยครับ แบบว่า ก็ง่วงอยู่ดี หลับ แบบเปิดดู เปิดหาหนังดูอะไรเงี้ย ก็หลับนะครับ ไม่รู้เป็นไร แบบว่าก็หลับ แล้วพอหลับเสร็จปุ๊บอ่ะ สักสี่ทุ่มกว่าๆตื่นนะ พอตื่นปุ๊บนี่มัน มันตื่นแบบไม่ง่วงเลย ตื่นแบบสดชื่นเลยครับ แบบเป็นเงี้ยมาหลาย หลายวันแล้วนะครับ รวมถึงคืนนี้ด้วยอ่ะ ก็ อาการก็จะประมาณนี้ มันต้องนอนหัวค่ำอะครับ แล้วก็มานอนตอนตีสี่ตีห้าเนี่ย ตื่นประมาณแปดโมง เก้าโมงนะครับ ก็ จริงๆรวมสองรอบก็มันก็ได้ มันก็ได้หกเจ็ดชั่วโมงแหละ นอนที่นอนสองรอบนะครับ แต่ว่า มันจะไม่ค่อย ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่นะครับ มัน มันอาจจะไม่ตรงเวลาเท่าไหร่อะไรเงี้ย อ่ะ โอเค เมื่อกี้ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด วันจันทร์ ยี่สิบแปด วันอังคาร อ่า ยี่สิบแปด วันอังคารเนี่ย เรามี กินกล้วยอบแห้งด้วยนะครับ กล้วยอบแห้งนี่ก็เป็น เป็น เอ่อ เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ เอาอบแห้งนะครับ แล้วก็กิน ก็ ลืมบอก นี่เป็นหวัดมาสักพักแล้วนะครับ เป็นหวัดก็มีน้ำมูกแบบว่า แล้วก็ไอ ไอนี่คือ ถ้ามีเสมหะปุ๊บ เรา จะไม่หยุดไอจนกว่าจะไปบ้วนเสมหะทิ้งนะครับ แบบว่า บางทีเราไม่สะดวกในการเดินไปอ่ะ เราก็ต้อง ต้องอมไว้ก่อน เพราะถ้ากลืนปุ๊บไอต่อทันที ต้อง ต้องอมไว้ ก็จะพูดไม่ได้นะครับ แบบนั้น ถ้าจะพูดต้อง ต้อง ต้องเดินไป เดินไป บ้วนเสมหะก่อนนะครับ แบบนี้ เหมือนเป็นหวัด เป็นหวัดนะครับ น่าจะเพราะอากาศเปลี่ยนแปลง หรือไม่ก็นอนน้อยแหละ มีสองอย่างนะครับ แต่ช่วงนี้คนไม่สบายกันเยอะ ฝนตก อาจจะว่าโดนฝนด้วย แต่โดนฝนก็ไม่ไปเกี่ยวนะ เพราะว่าโดนเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ อ่ะ กลับเข้าเรื่อง ยี่สิบแปด วันอังคาร อ่ะ ยังไม่จบสักทีวันอังคาร วันอังคารเราก็มีกล้วยอบแห้งนะครับ ที่กินเพิ่มขึ้นมากล้วยอบแห้งนี่ก็น่าจะหลายกิโลแคลอยู่นะครับ ก็ ตีไปสักประมาณ สามร้อย ถึงสี่ร้อย กิโลแคล เพราะฉะนั้นวันเนี้ยเราก็กินข้าวตามปกตินะครับ ก็เป็นข้าวเรากินข้าวน้อยนะ ใช้ ใช้วิธี ใช้วิธีกิน กินกลับเอานะครับ ก็ อ่าอ๋อวันนี้จะมีหมูสันนอกทอดด้วยหมูสันนอกทอดที่จะเป็นที่ทอดเอ่อหม้ออบลมร้อนนะครับจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วเหลือสองสองลูกสุดท้ายนะครับก็จะมีด้วยก็เป็นกับข้าวตามปกตินะแล้วก็มีพวกแกงเผ็ดนะครับก็กินตามปกติแล้วก็ข้าวนี่จะกินน้อยมากหรือไม่ไม่กินเลยส่วนใหญ่ส่วนใหญ่กินแต่กับเล่นนะครับเพื่อ จุดประสงค์คือเพื่อจะได้ไม่เปลืองแคลแหละเพราะกินข้าวมันเปลืองแคลไงก็เลยไม่กินนะครับก็ใช้วิธีเอาเอาต้มเอาข้าวที่เก็บไว้เนี่ยมามาทำเป็นข้าวต้มนะครับที่ที่กินข้าวต้มไปก่อนแล้วเนี่ยจริงๆมันเหลืออีกล็อตนึงนะข้าวที่ยังอยู่ในตู้เย็นนะครับที่อยู่ฟิตแต่เขายังไม่ได้มาต้มอีกทีนะครับเดี๋ยวรอค่อยมาต้มอีกรอบนึงนะครับโอเค เพราะฉะนั้นสรุปในยี่สิบแปดอ่ะก็เนื่องจากว่ามีขนมกล้วยอบแห้งนะครับแล้วก็ มาตีไปสักประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลแคลนะครับอ่ายี่สิบเก้าวันนี้สดๆร้อนๆวันนี้นะครับก็มีกินเม็ดขนุนอ่ะเม็ดขนุนก็ น่าจะแคลแคลเยอะอยู่นะเพราะว่ามันเป็นคาร์โบไฮเดรตนะครับแต่ว่าเป็น เม็ดขนุนนี่คือนี่คือเม็ดเม็ดขนุนจริงๆนะครับเอามาต้ม นะครับไม่ใช่ขนมหวานนะแล้วก็ เอามาต้มกิน นี่เสียงขึ้นจมูกอยากพูด พอมีเสมหะแล้วขออภัยนะครับอ่ะ ก็มีเม็ดขนุนนะครับกินไปสอง สอง สองกล่องเลยครับต้มเสร็จใส่กล่องไว้นะครับแล้วก็มากินนะครับกินเป็น snack กันนะฮะเพลินเลยเป็นคาร์โบไฮเดรตแล้วก็อ่านั่นแหละครับแล้วก็มี มีกินข้าวมีกินข้าวนะครับมีกินข้าวแล้วก็มีอะไรอะ วันนี้กินไส้กรอกไปด้วยอ่าไส้กรอกซื้อไส้กรอกมานะครับไส้กรอก เซเว่นลดราคานะครับลดราคา ไม่แน่ใจถูกหรือน่าจะแปดชิ้นมั้งลดราคานะครับอ่ะ ก็อ่ะลองตีลองตีดูวันนี้เม็ดขนุนเม็ดขนุนก็ตีไปสักประมาณสี่ร้อยกิโลแคลนะครับมีไส้กรอกไส้กรอกตีไปสัก สี่ร้อยเป็นแปดร้อยนะครับมีแกงเผ็ด แกงเผ็ดแกงเผ็ดแกงเผ็ดอ่าโอเค แกงเผ็ดก็ตีไปสักสามร้อยก็เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วก็วันนี้มีซื้อขนมเซเว่นมาเพิ่มด้วยอ่าวันวันก่อนไม่ได้กินนะขนมเซเว่นไม่ได้ซื้อมานะครับ ก็มีซื้อวันนี้มาเพิ่มก็ประมาณสี่ถุงสี่ถุงก็ประมาณหกร้อยแคลเมื่อกี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บวกหกร้อยแคลเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลแคลอ่าเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ค่อนข้างจะเป๊ะหน่อยนะครับวันนี้ก็จะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลแคล โอเคแล้วก็ วันนี้ไม่ได้กินน้ำนมข้าวโพดอืม จริงๆช่วงนี้ว่าจะไม่กินของที่ว่าเรียกว่ามีอาหารที่มีกากเยอะนะครับจะได้คุมน้ำหนัก แล้วเหลืออีกสองวันเดี๋ยวต้อง เข้มงวดมากกว่านี้นะครับเพราะว่าจะเอาเป้าให้ต่ำกว่าหนึ่งร้อยสามสิบ ไปใน สามสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ช่วงนี้ จริงๆช่วงเนี้ยมัน ถ่ายคลิปอาจจะไม่สนุกนิดนึงเพราะว่าจริงๆเครียดตั้งแต่ยี่สิบสองพฤษภาครับยี่สิบสองพฤษภาที่ จริงๆยี่สิบสองพฤษภาที่เป็นวันแรกที่เราประชุมกับอาจารย์ที่ทางสถาบัน ที่ญี่ปุ่นนะครับพอประชุมปุ๊บเนี่ยมัน มีจุดที่ติดหลายๆอย่าง ติดหลายๆอย่างหลักๆก็สองอย่างแหละ ก็มันจะมีเรื่องหัวข้อนะครับแต่ว่ามันมันเป็นสิ่งที่ที่ปรับได้ นะครับ แล้วก็เรื่อง เรื่องกำหนดการกำหนดการเดินทางนะครับกำหนดการว่าจะเริ่มวิจัยเมื่อไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็รายละเอียดหัวข้อนะครับ ซึ่งมันจะมีบางงานที่เอ๊ะที่อันเนี้ยเขาไม่อนุญาตให้ทำนะครับ เพราะว่ามันมีความสุ่มเสี่ยง ก็อันนี้จะอันนี้มีความสุ่มเสี่ยงมากเกินไป ไม่ไม่อนุญาตให้ทำก็ต้องปรับเปลี่ยนให้มัน soft ลงอะไรเงี้ยครับแบบนั้นแต่อันนี้คือเรื่องวันเดินทางแล้วก็ใช้เวลาสองวันนะครับเตรียมเอกสารเกือบครบ จะขาดก็แต่ตัวหนังสือส่งตัวจากมหาวิทยาลัยต้นทางนะครับ ก็อันนี้ก็จริงๆ อันเนี้ยเราทำเสร็จตั้งแต่วันแรกเลยนะ แล้วก็ส่งเรื่องไปนะครับ ให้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 พี่เจ้าหน้าที่เขาช่วยทำให้นะครับ ก็ วันเนี้ย เมื่อเพิ่งส่งไประงับ เพราะว่าสุดท้ายต้องเปลี่ยนวันเดินทางอีก จริงๆวันเดินทางเนี่ยเราดูเอกสารแล้วเขาก็ confirm เอ้ยไม่เป็นไรไม่ต้องยึดตามนั้นก็นับนับอย่างนี้ได้อะไรเงี้ย แต่พอถึงเวลาพอยื่นไปจริงๆอะครับเขาบอกเอ๊ะมันต้องยื่น ยื่นตอนนั้น ซึ่งเราท้วงไปแล้วนะรอบแรกว่าเอ๊ะมัน จะไม่ทันนะ คือถ้าเราเริ่ม process ตอนเนี้ยครับแล้วแบบเร็วสุดส่ง ส่งที่เดือนทันซึ่งเดือน สิ้นเดือนพฤษภาเนี่ยไม่ทันอยู่แล้วเพราะเราเริ่ม process ยี่สิบสองพฤษภานะครับ มันไม่น่าจะทันอยู่แล้วอ่ะ ก็เพราะนั้นตาม process เนี่ยเริ่ม สามสิบมิยอเอกสารทันนะครับ เพราะอย่างน้อยต้องรอ สองเรื่องที่ติดก็คือเรื่องที่รอเอกสาร ไปส่งตัวกับตัวที่ อะไรล่ะที่ work เรื่องหัวข้อนะครับที่ต้องปรับ ซึ่งเนี่ยเราปรับไปตั้งแต่สองวันแรกเลยพยายามปรับไปนะครับ ปรับว่าเอ๊ะอันนี้นี่เป็นงี้เป็นงี้เป็นงี้อะไรเงี้ยเพราะว่าน่าจะต้องมีแก้หลายรอบนะครับแล้วก็พยายามปรับไปให้ก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าโอเค จะได้ จะได้เรียกว่าจะได้ผ่านไปได้นะครับปรากฏว่าตอนนี้ต้องเปลี่ยนวันที่เปลี่ยนวันที่ปุ๊บก็ต้องโฮใบที่ไปส่งตัวไว้เพราะว่าในใบส่งตัวเนี่ยต้องระบุวันที่นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้จากเดิมที่จะไป วันที่ meeting กันครั้งแรกอะโอเคเปลี่ยนรอบแรกจากเดือนเก้าเป็นเดือนสิบ พอตอนเนี้ยเดือนสิบไม่ได้แล้ว ต้องเป็นเดือนสิบเอ็ดเพราะว่าตามเรื่องตามเรื่องกำหนดสี่เดือนที่ต้องส่งนะครับ เพราะนั้นก็คือตามล็อกที่เราที่เราเห็นนั่นแหละ เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดปุ๊บติดเรื่องทุน ทุนปิดรอบก็ประมาณก็ประมาณก็คือกันยานะครับ ถ้าเกิดเราไปเดือนสิบเอ็ดก็จะไม่ได้นะครับ ต้อง ต้องรองงบประมาณรอบใหม่คือต้องไปเดือนสิบสอง ถามว่าทำไมต้องรองงบประมาณรอบใหม่เพราะว่าต้องการที่เราจะ สมัครทุนเนี่ยครับ เราต้องส่ง หลังจากที่เขา ประกาศแล้วอ่าเราบอกว่าเราจะรู้ว่าเราไปสิบเอ็ดเนี่ยเราก็ส่งก่อนล่วงหน้าดิส่งไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขายังไม่ประกาศ เราต้องรอเขาประกาศก่อนพอเขาประกาศปุ๊บ แล้วเราไปก่อน ก็ไม่ได้อีก เพราะว่าถ้าเกิดเราไปเริ่มก่อน แล้วเขาประกาศ approve ทีหลังเนี่ย มันก็ผิดเงื่อนไขครับ อันนี้เราก็ พยายามเช็คพยายามอะไรแล้วนะ เอ๊ะว่าเออพอนั่นได้ไหมเขาบอกมัน มันยากแล้วมันก็ไม่ได้นะครับ แต่ว่าเขาพอล่นเวลาให้ได้ อ่า จาก ที่ว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่า มัน แปด week เป๊ะๆอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าพอจะเลื่อนสักเป็นเจ็ด week หก week อะไรเงี้ยอาจจะพอได้ เพราะว่าก็ถือว่ายังอยู่ในช่วงเวลาที่ยังพอที่จะพิจารณาได้ทันนะครับ แต่ถ้าเกิดแบบว่าอุ้ยสอง week อะไรเงี้ยหรือสี่ week เงี้ยเขาอาจจะไม่ทันนะครับ แต่ถ้าเกิดโอ้หก week เนี่ยเขาพอจะเร่งให้ได้นะครับ ก็ถือว่าอ่าโอเคที่พอที่จะพิจารณาได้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 ทันนะครับในความเป็นไปได้เพราะนั้นก็ ตอนนี้ จริงๆตอนนี้ค่อนข้างลงตัวเลย ก็คือลงตัวด้วยการ เลื่อนนะครับเป็น หนึ่งธันวาที่จะไปนะครับก็ จริงๆถามว่าวันนี้ก็สบายใจขึ้นพอสมควรนะแต่ยังไม่ได้คุยกับ จริงๆต้องมีหลายฝ่ายที่ต้องคุยกันนะครับอ่ะฝั่ง อาจารย์ที่ปรึกษาคุยแล้วฝั่ง professor เมลไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแปดโมงครึ่งเขาน่าจะตอบมานะครับตามเวลาที่เขามักจะ reply มานะครับก็แปดโมงครึ่งก็น่าจะ confirm ว่า ซึ่งคาดว่าไม่ติดอะไรแล้วเพราะว่านี่เขาโอเคหมดแล้วแหละเพราะว่า doc เราไล่ คือจะบอกว่าเรื่องการทำเอกสารเนี่ยเราเป็นคนที่ค่อนข้างแม่นนะครับตั้งแต่เด็กๆแล้วที่แบบว่าทำเอกสารเนี่ยจะ รอบคอบละเอียดแล้วก็ค่อนข้างเป๊ะ เป๊ะคือไม่ค่อยพลาดนะครับแบบว่า ทั้งเป็นคนบอกให้คนอื่นเตรียมหรือเตรียมเองอะไรเงี้ยมัน มันเป็นงานถนัดแล้วอ่ะเออมันก็ไม่ค่อยพลาดนะครับก็จะเจอแบบนี้แหละเจอเจอคนอื่นพลาดซะมากกว่า นะครับก็นั่นแหละสุดท้ายก็เป็นตามที่เราบอกแหละคือคือคือถ้ามันไม่เป็นตามที่บอกมันจะดีนะเพราะว่าถือว่าได้ได้ไปเร็วกว่าที่เรา กว่าตามเอกสารที่เราอ่านนะโอเคก็ถ้าเป็นงั้นก็ก็ดีแต่ว่าพอสุดท้ายอ่ะมันก็เป็นตามที่เราคิดก็ อ่ะก็ไม่เป็นไรคือคือมันก็ต้อง ก็ต้องรับตามความเป็นจริงนะครับว่าเอาโอเคในเมื่อมัน มันไม่ตรงตามที่เขาบอกอ่ะมันก็อ่ะก็ต้องยึดตามเอกสารก็ เราเข้าใจได้จริงๆเป็นสิ่งที่เรา ในการคาดการณ์นะครับก็ประมาณนั้นก็เดี๋ยวเริ่มธันวา โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องคุยกับที่ทำงาน นะครับจริงมีมีเกินๆพี่เข้าไปนิดนึง ที่เกรงใจมากเพราะว่าเลื่อนตั้งแต่รอบแรกเนี่ยสรุปเราสรุปเรียบร้อยแล้วเริ่มหนึ่งกันยาอ่ะพอคุยกับอาจารย์ด้วย process เขานะครับมันก็อ่ะโอเค เลื่อนแล้วพอ มัน พอพอพอติดเรื่องเอ่อการนับเดือนผิดเนี่ยมันก็ทำให้ต้องเลื่อนไปอีกเดือนหนึ่ง นะครับพอนับเดือนผิดปุ๊บเลื่อนเดือนหนึ่งปุ๊บ ย้อนมาเรื่องทุนอีกนะครับสรุปเก้า สิบ ไปสองเลื่อนไปสามเดือนอ่ารอบแรกคือเลื่อนเลื่อนจาก meeting ครั้งแรกรอบที่สองคือเลื่อนเพราะ เอ่อนับเดือนผิดอ่ารอบที่สามคือเลื่อนเพราะเรื่องทุน <coughs> ก็น่าจะครบแล้วนะครับตอนนี้ก็ โฮไว้โฮโฮไว้โฮใบที่ขอขอลายเซ็นจากคณะนะครับจาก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  dean เพื่อเป็นใบส่งตัวนะครับจากจาก dean ไปที่โน่นเพราะต้องใช้ในแอปพลิเคชันที่ส่งไปนะครับ ส่วนเรื่องหัวข้อก็จริงๆเรา work work พอสมควรแล้วแหละก็คิดว่าน่าจะผ่านแหละก็เดี๋ยวรอเขา รออาจารย์ที่โน่นให้ approve มาให้นะครับว่าโอเคว่าหัวข้อได้ตามนี้นะครับเพราะเรื่องหัวข้อจริงมันยังไม่มีอะไรเยอะมากนะครับตรงนั้น อ่ะโอเคก็ จริงก็หน่อยนิดนึงแบบว่า เครียดมันตั้งประมาณอาทิตย์กว่าๆเลยครับเพราะเรารู้ว่ามันยังหาทางลงไม่ได้ นะครับก็คือจะบอกว่าเป็น จะบอกว่า นั่นแหละพอรู้ว่ามันยังหาทางลงไม่ได้มันจะเครียดว่าจะลงยังไงวะมันจะไปท่าไหนวะมันยังไม่มี มันจะไม่มีทางไปอะครับแบบว่าเออมัน มันมันไม่ลงตัวเออมันจะนั่นได้ยังไงอะไรเงี้ยแบบว่ามันไม่ลงตัวอะไรเงี้ยครับแบบว่าอ่าโอเคแต่พอผ่านมาอาทิตย์นึงก็อืมก็เริ่มลงตัวขึ้นนะครับแอปมีสองส่วนนะที่ต้องเตรียมอ่าเล่านิดนึง ไหนก็ Memory ไว้แล้วนะครับในเรื่องการลดน้ำหนักของเราก็แอปมีสองส่วนส่วนแรกคือส่วนใบสมัครนะครับใบสมัครที่ เรายื่นที่จะไปทำวิจัยที่สถาบันที่โน่นนะครับ ส่วนที่สองจะเป็นใบสมัครที่เรา apply เพื่อขอทุนอ่าเพราะฉะนั้นใบสมัครมีสองส่วนนะครับใบสมัครมีสองส่วนก็ ก็ต้องทำทั้งสองส่วนนะครับจริงๆก็ทั้งสองส่วนเนี่ยมันจะคาบเกี่ยวกันอยู่นะครับจะคาบเกี่ยวกันอยู่ ว่าที่จะขอทุนเนี่ยก็ต้องก็ต้องมี ก็ต้องมีหลักฐานเอ้เราจะไปที่นี่จริงๆนะอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดจะไปที่นี่จริงๆนะเราก็ต้องมีหลักฐานเอ้เราได้ทุนหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็จะ ต้องทำเรียกว่าทำควบคู่กันไปนะครับซึ่งทั้งสองอย่างเราเตรียมไว้เตรียมไว้เสร็จแล้วตั้งแต่วันสองสามวันแรกนะครับเตรียมไว้เสร็จแล้วใน part เท่าที่เราเตรียมได้นะ จริงๆตอนนี้เมื่อกี้เมื่อกี้บอกเรื่องสมัครที่ที่สถาบัน ที่โน่นใช่ไหมครับอ่าสถาบันที่โน่นเนี่ยเราก็สมัครก็ขาดสองอย่างเนาะที่บอกเมื่อกี้ก็คือ เอ่อตัวเรื่อง อะไรอะใบส่งตัวใบส่งตัวใบส่งตัวเนี่ยตอนนี้โฮไว้ก่อนเพราะว่าเราต้องแก้วันที่จากเดิมไปหนึ่ง ออกถึงสามสิบเอ็ด Jan นะครับ ก็ต้องแก้วันที่ก็เลยอ่าขอโฮโฮไว้ก่อนยังยังยังไม่ยังไม่เซ็นยังไม่เซ็นนะครับเราเราเราแจ้งแจ้งไปแล้วนะครับแล้วก็เรื่องปรับหัวข้อซึ่งก็รออาจารย์ท่านนั้นพูดไม่ได้มีอะไร อันนี้เป็นส่วนใบสมัครของสถาบันส่วนที่สองไปสมัครที่สมัครขอทุน ที่สมัครขอทุนนะครับอ่าโอเคที่สมัครขอทุนเนี่ยตอนนี้ก็จะขาดทรานสคริปต์ทรานสคริปต์เนี่ยเราขอไปแล้วนะครับคาดว่าไม่กี่วันนั้นน่าจะมาถึงแล้วนะครับน่าจะมาถึง นะครับนอกนั้นก็จะมีใบปะหน้าใบปะหน้าก็ work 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 กับพี่เจ้าหน้าที่แล้วนะครับใบปะหน้าก็เดี๋ยว เขาทำแบบฟอร์มให้เป็นใบปะหน้าแบบ ใบปะหน้าปกติอะครับ แอปพลิเคชันทำแล้วอ่าโน่นนั่นนั่นก็ทำแล้วนะครับ ยังมีเรื่องหัวข้ออ่าหัวข้อ หัวข้อเนี่ยก็เป็น อีก อีกจุดหนึ่งที่ จริงๆจะบอกว่าใช่เรื่องที่ซีเรียสสุดไหมก็จริงๆก็เป็นเรื่องสำคัญสุดนะแต่ว่าซีเรียสสุดไหมเพราะว่าหัวข้อเนี่ยครับสุดท้ายแล้วเนี่ยที่เรียกเราจะจะไปด้วยคนละหัวข้อกันเพราะว่า เพราะว่าอย่างตามที่บอกตอนแรกครับว่าถ้าไปที่โน่นน่ะเขาจะจำกัดนิดนึง ว่าบางอย่างเราทำไม่ได้ บางอย่างที่มันไปเรียกว่าไปเข้าใกล้ นิยามของการโจมตีมากเกินไปอะครับถ้าเราทำอะไรแล้วมันไป มันไปเกิดการโจมตีขึ้นอย่างเงี้ยครับมัน เราทำไม่ได้อ่าอย่างนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องปรับหัวข้อบางอย่างนะครับเพราะฉะนั้นหัวข้อที่เราทำเนี่ยจริงๆหัวข้อที่เราทำที่เราทำนะครับกับที่ไปทำที่โน่นอ่ะมันจะต่างกันนิดหน่อย แต่ตอนนี้เราต้องปรับให้มันตรงกันปรับให้มันตรงกันเพราะฉะนั้นตอนนี้ครับเดี๋ยว จริงๆตอนกลางคืนเนี่ยก็เริ่มมีล่างๆไว้แล้วนะครับเตรียมฟอร์มแล้วก็ จริงๆข้อมูลเตรียมมาเยอะอยู่นะเดี๋ยวมารวบรวมแล้วก็เขียนนะครับจริงคาดว่าวันนึงน่าจะเสร็จแล้ววันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเดี๋ยว โอ้จริงเสาร์อาทิตย์ก็ติดสองวันเลยดีนะวันจันทร์หยุดอีกวันหนึ่งอ่ะนั่นแหละครับก็ วันเสาร์ติดนัดคอนโดไว้วันอาทิตย์ติดก็เดี๋ยวที่บ้านมาหานะครับก็เดี๋ยวพอมีเวลาแหละก็ตอนนี้เตรียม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 ฟอร์มไว้แล้วครับลาเทคก็พอคุ้นๆอยู่นะครับมีปรับไว้บ้างแล้วเตรียมแบบฟอร์มเตรียมอะไรไว้แล้วเนื้อหาก็มีอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเอามาสัดใส่แล้วก็ สอบหัวข้อเลยนะครับจะได้มี แล้วก็ ชื่อเรื่องเนี่ยเดี๋ยว ตอนนี้ติดเรื่องชื่อเรื่องว่า จะเอายังไงดีเพราะว่า ถ้าเอาตามเราเนี่ยมันจะไปที่โน่นไม่ได้เพราะว่าที่โน่นเขา มัน มันจะไปกระทบการโจมตีซึ่งเขาก็ไม่ยอมนะครับ แต่ถ้าเกิดปรับปุ๊บอ่ะโอเค ถ้าท่าง่ายสุดก็คือต้องต้องยอมปรับตามเขาแล้วก็ปรับของเราที่นี่ตามเขาเลยนะครับ ก็จะได้ ตามนั้นก็ได้นะครับ ก็อย่างน้อยมีหนึ่งท่าก็แหละอ่ะอย่างน้อยมีหนึ่งท่าแล้วมีหนึ่งท่าแล้วนะครับ แล้วก็มี conference ที่ ที่ที่เตรียมไปอันหนึ่งแล้วนะครับ เพราะนั้นอย่างน้อยก็เรียกว่า เรียกว่ามี stuff ที่พร้อมที่จะจบอันหนึ่งแล้วนะครับ อย่างนั้นอันหนึ่งก็เป็น conference ได้นะครับ และอีกหัวข้อหนึ่งที่เราจะทำเพิ่มเนี่ยก็อาจจะ เขียนเป็น journal ก็ได้นะครับ คิดได้ว่าอย่างนั้นนะ อย่างน้อยเรามีอันในมืออันหนึ่งก่อนที่มันโอเคไว้ไว้ทำจบได้ แล้วก็เป็นหัวข้อที่ใช้ได้ทั้งสองที่ อย่างนั้นก็คือหัวข้อเดียวกันนั่นแหละใช้ทั้งสองที่นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งที่มัน ไปยุ่งกับการโจมตีเนี่ยก็อาจจะไปใส่เป็น journal ที่แล้วเป็น letter ก็ได้นะครับโอเค เพิ่งคิดออกเมื่อกี้แหละ ว่าทำแบบนั้นนะครับ จริงๆมันก็ คิดออกก็แหละแต่แค่ว่ามันไม่ใช่ way ที่เราพอใจเท่าไหร่นะครับแบบนั้นอ่ะโอเค พอนี่คิดออกก็ดีแล้ว โอเคส่วนนี้โอ้โห ที่แรกกะว่าจะไม่ยาวเท่าไหร่ นี่ยังทุ่มต่ำๆเนี่ยว่าเดือนนี้มันจะต่ำกว่าสามสิบได้ไหมนะอาจต้องไป วิ่งเอาเหงื่อออกสักนิดนึงนะครับ เหมือน นึกสภาพนักมวยจะขึ้นชก เราต้องไปเอาน้ำออกนะครับเพื่อให้น้ำหนักมันลง จริงๆเรากินน้อยนะ แต่ว่า ถามว่าน้อยไหมก็ไม่น้อยมากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็น้อยกว่าปกติเยอะเลยเดือนนี้นะครับ ที่ที่ที่ผ่านมา สามสิบ วันเนี่ย วันนี้ ยี่สิบเก้า วัน วันนี้ที่ สามสิบ แล้วนะครับ ก็จริงๆก็ดีนะที่ได้เริ่มมาหนึ่งเดือนเนี่ยเดี๋ยว เอ่อแล้วก็ได้ฟังตัวเองพูดนะครับ มัน จริงๆ ช่วงนี้ดูยูทูบเบอร์บ่อยเลย เวลาเขาทำช่องอะไรเงี้ย สังเกตมุมกล้อง สังเกตวิธีการพูดเนี่ยครับ ก็ อ่ะก็ก็ลดลงนะครับ แล้วก็มี เรื่องจื้อจื้อจื้อเนี่ยหายไปเยอะเลยนะครับ จากต้นเดือนที่ผ่านมาก็ตอนนี้ก็ฝึกพูดกับ กล้องให้มัน จริงไม่ค่อยได้ เรียกว่ายังไงล่ะ มันเป็นการอัดรายการที่ไม่สดนะฮะ มันก็จะ มันขึ้นอยู่กับ feeling กันด้วย ถ้าเกิดเราไป present งานกับลูกค้าหรือเราไป demo อะไรบางอย่างนะครับ มันเราจะไม่จื้อนะ เราคิดว่าอย่างนั้นนะ คิดว่าจะไม่จื้อนะ พอด้วยบรรยากาศพาไปครับ เราจะ มันเหมือนพูดกับตัวเองอ่ะ คือคือการจื้อเนี่ยมันเหมือนเราพูดกับตัวเอง เหมือนตอนนี้ครับ คือเรารู้สึกว่าเราพูดกับตัวเองอยู่ แบบนี้เราแค่มองหน้าตัวเองแล้วก็มองกล้องครับ มันเป็นความรู้สึกว่าเราพูดกับตัวเองอยู่ มันทำให้เรามี action reaction ที่มัน แปลกๆไปนิดนึงนะครับ ก็พยายามปรับถึงว่า คิดว่าต้นเดือนนี้เราก็ เท่าที่ดูวิดีโอตัวเองก็จื้อน้อยลงเยอะนะ แล้วก็ก็ส่วนก็ ก็น้อยลงแต่ก็ยังมีอยู่นะครับยังมีอยู่ อ่ะโอเค แล้วก็เริ่มต้นคลิปก็น่าจะโอเคแล้วนะ เพราะว่าเริ่มต้นก็เข้าเนื้อหาเลยนะครับ จริงๆมันน่าจะมีตอน อะไรอ่ะคลิปตอนปิดคลิปนิดนึง นอกจากที่เราเอามือบังเฉยๆนะครับ อ่าเดี๋ยวไว้ แล้วก็จริงๆควรจะมีการตัดต่อแต่นี่เป็นเนื่องจากนี่เป็น vlog นะครับ มันก็ไม่ได้วิดีโอ log นะครับ เราก็ไม่ได้ที่จะไปตัดอะไรนะครับ จริงๆการตัดคลิปเนี่ยเท่าที่รู้มาคือเสียเวลามากนะครับ เสียเวลามาก อีกอันนึงเขาอยากได้ภาพที่คุณภาพดีขึ้นนะครับ แล้วก็เล็งๆกล้องไว้อ่าเดี๋ยวจะได้ไปใช้ที่ญี่ปุ่นด้วย ปรากฏสรุปไม่ได้ไป รู้สึกว่าช่วงช่วงกลางปีนะครับ รู้สึกว่าเออมัน เราต้องใช้พลังเยอะพอสมควรเลยในการ keep ให้ ให้ process หรือ progress อะไรมันมันเป็นไปอย่างที่ควรจะเป็นนะครับ บางมุมเราก็มองว่าเอ๊ะมันคือเราไม่เชื่อเรื่องดวงอะนะ เราก็หาเหตุผลว่าเอ๊ะคนน่าจะเหนื่อยกันพอเหนื่อยปุ๊บทำให้เขา ไม่เอาอะไรแล้วไม่อยากทำอะไรแล้วขอนั่งเฉยๆ ไม่อยากทำอะไรแล้วเดี๋ยวว่ามีคนมาตามอะไรเงี้ย แล้วเราตามเนี่ยตอนนี้ เราสมัยนี้กับเราสมัยก่อนไม่เหมือนกันนะ เราสมัยก่อนนี่มันจะเถนตรงกว่านี้เยอะนะครับแบบว่า ผิดคือผิดอะไรเงี้ยไม่ได้ แต่วันนี้นี่คือ อาจจะเพราะว่าเจอผิดจนบ่อยแล้วแบบว่าเออก็ก็ ทำไม่ได้ทำไม่เป็นทำไม่ถูก ลืมอะไรเงี้ยแบบว่าเจอจนบ่อยแล้วก็เลยแบบเฉยๆแล้วนะครับแบบว่า เฉยๆเขาเฉยๆนี่คือไม่ใช่เอื้อมระอานะแต่ว่าแบบว่าเออก็มันเป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยเราก็อ๋อได้ได้ได้ปรับต้องปรับนี่แล้วก็มันมีวิธีพูดที่แบบว่าไม่ไปตอกย้ำความผิดชาวบ้านนะครับรวมถึงความผิดเราด้วยนะในบางครั้ง มันก็มีบ้างนะครับมันก็มีบ้างนะครับอย่างปีนี้ลืมไปสองครั้งที่แบบลืมจริงๆอะนะจริงเมื่อเมื่อวันซืนเนี่ยมีลืมครั้งที่สาม ไม่ใช่วันซืนวันนี้ดิวันนี้วันนี้ลืมครั้งที่สามแต่งานก็บอกก็เลยประมาณสิบกว่าอย่างนะครับก็ลืมไปอย่างหนึ่งก็ อ่านับเป็น accuracy ก็ถือว่ายังโอเคนะครับแบบลืมไปเลยบอกว่าเดี๋ยวจะติดต่อนี้ให้แล้วเราก็ลืมติดต่อไปให้ พอดีอ่ามีคน ทักมาถามก็เลยติดต่อเลยทันทีเลยครับก็อ่าโอเคเรียบร้อยแล้วก็ตอนเย็นก็ได้ข้อมูลมาครบถ้วนเรียบร้อยนะครับก็จบไปเรียกว่าก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับแบบคือมันเป็น ความผิดพลาดที่เรามองว่ามันยอมรับได้นะครับแล้วก็แต่หลายอย่างก็ช้าเกินผมแบบว่าอ่ะ ไปเวบน อีกแล้วอ่ะเมื่อกี้จริงๆตอนเนี้ย ถ้าเราดูตอนเราต้นคลิปกับตอนเนี้ยจะเห็นว่าเราอารมณ์ดีขึ้นเยอะเลยนะเพราะว่า เพราะว่าเราคิดทางออกแล้วว่าจะเอาหัวข้อที่สิบแนวไหนดีนะครับก็คือสรุปคือ แนวที่เราไปทำที่ญี่ปุ่นอ่ะที่ถูกถูกจำกัดบางอย่างเนี่ยครับเราก็จะใช้นั้นนะกับที่มหาลัยเลยนะครับจะได้เป็นอันเดียวกันเพราะว่ามันต้องเป็นเรื่องเดียวกันนะครับเราก็สอบตามนั้นไปเลย ส่วนอันที่เป็น journal เนี่ยถ้าเกิดเราจะถ้าเกิดไม่ใช่ถ้าเกิดหรอกดูไปเยอะเลยนะดูไปเยอะเลยนะเรื่อง manipulate เนี่ยว่าจะ manipulate ไม่ใช่จะหรอก manipulate ไปแล้วด้วยว่ามันทำท่าไหนยังไงอะไรเงี้ยครับมัน นั่นแหละ ดูไปเยอะอยู่นะครับมันก็ควรจะต้องเอาให้มันเป็น result ออกมานะครับไม่งั้นมันอาจจะกลายเป็นเหนื่อยเปล่านั่งดูเฉยๆแล้วไม่ได้ทำอะไรขึ้นมานะครับก็โอเคคิดออกแล้วว่าแบ่งเป็น phase จริงๆ phase เนี่ยอาจารย์อาจารย์ก็เคยบอกมานะว่าว่าแทนเขาแบ่งเป็นสอง phase อยู่แล้วแต่เราแค่ยังไม่ได้ เอาเนื้อหามาใส่นะครับโอเคครับใส่ที่อ่าเคลียร์เลย เพราะว่าที่แรกคือสองอันที่เหมือนกันตอนนี้เปลี่ยนเป็นไม่เหมือนกันแล้วนะครับก็โอเค ก็ ค่อนข้างโล่งระดับหนึ่ง นะครับแล้วก็โอ้โหเลื่อนไปปลายปีเลยจะจบเมื่อไหร่นี้อ่ะ โอเคครับ เออ อีกอีกนิดนึง อีกนิดนึง จริงๆปีเนี่ยในเมื่อกี้บอกไม่เชื่อเรื่องดวงใช่ไหม แต่ตอนต้นปีที่เขาดูดวงบอกว่าคนคนเกิดปีวัวเนี่ย เป็นเป็นปีที่ดีมาก หรือราศีพฤษภนั่นแหละผมจำไม่ได้แล้ว เพราะว่าผมเกิดพฤษภา แล้วก็ แต่ปีพศก็เป็นปีวัวด้วยนะ แล้วก็เดือนเกิดก็เป็นเดือนก็เป็นเดือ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 นวัวเหมือนกันจำไม่ได้แล้วว่าเป็นเพราะปีเพราะเดือนนั่นแหละเพราะปีนี้เป็นปีที่ดีมากก็เออต้นปีก็ดีใจว่ามันดี พอกลางปีแต่มันเริ่มจะหมดแล้วหมดแล้วนะครับ ที่ที่ดีๆเริ่มจะเหนื่อยแล้วนะครับ ก็ โอเค ไปอย่างน้อยเรื่อง thesis ก็อ๋อ อีกนิดนึง เรื่องเกรดนะเรื่องเกรดเกรดได้ สามจุดเก้าหก นะครับ จริงๆอ่ะถือว่าที่เรียนป.โทเนี่ยอาจารย์ค่อนข้างใจเย็นนะ ด้วยระดับความรู้ที่เรามีเนี่ยครับ <coughs> ขออภัยครับพูดเยอะเริ่มต้องไปบนสะพานแล้วเริ่มใกล้แล้วนะครับ ระดับความรู้ที่เรามีเนี่ยถ้าเอาจริงๆอ่ะมันยังไม่ได้ถือว่าถึงถึงขั้นที่แม่นยำนะครับเหมือนที่ไม่ถึงขั้นแม่นยำนะครับมันจริงๆอาจจะไม่ถึงหรอกแต่ก็โอเคอาจารย์เขาใจดีพอสมควรนะครับก็เลยได้ได้เกรดค่อนข้างสูงนะครับที่ โอเคอ่ะก็มีประมาณนี้ ก็เหลือตัว thesis นะครับก็ หวังว่าจะราบรื่นนับจากนี้ไป นะครับโอเคแล้วก็ อีกสองวัน จริงๆวันพรุ่งนี้ละสิเราต้องมานั่งชั่งน้ำหนักอ่ามาลุ้นกันนะครับว่า จะต่ำกว่าหนึ่งร้อยสามสิบไหม โอเคแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ